สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ เธอเลิงฤทัยไว้มั่น สุขสี
พี่น้องเพื่อนครู บุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสองทุกท่านครับ ในปีที่ผ่านมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง ในฐานะผู้รับผิดชอบการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุน กำกับดูแลการจัดการศึกษา โดยมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เป็นนักเรียนที่ฉลาดรู้ เป็น Smart Student ที่เราเรียกว่าเป็นคนดี มีปัญญา มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งยังให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการบริหารการ การจัดการที่ดีภายใต้หลักธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วม กระจายอำนาจการบริหารจัดการเพื่อสร้างให้โรงเรียนเป็นฐาน ใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อน เป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ศรีสะเกษเขตสองวิถีใหม่วิถีคุณภาพ แต่เราต้องยอมรับว่าเราประสบปัญหาในการจัดการศึกษาภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้การจัดการเรียนการสอน ไม่เป็นไปอย่างที่พวกเราต้องการไม่สามารถที่จะเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้ ต้องนำเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยต่างๆ มาใช้ในการบริหารจัดการ รวมทั้ง มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทำให้เราได้นวัตกรรมการจัดการศึกษาใหม่ๆที่เกิดขึ้นมากมาย นั่นคือสิ่งที่พวกเราประสบในปีที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามครับการจัดการศึกษาในปีที่ผ่านมานั้นก็ ต้องขอบพระคุณพี่น้องเพื่อนครูบุคลากรทางการศึกษาที่สามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษา ลูกหลานนักเรียนเรามีผลสัมฤทธิ์ เป็นที่น่าพอใจ แม้ในช่วงใกล้จะสิ้นปีใหม่นี้ก็ตามก็ยังมีการแพร่ระบาดไวรัส โคโรนาโอไมครอนซึ่งเข้ามาใหม่ ซึ่งกำลังเป็นที่หวั่นวิตกของทุกฝ่ายอยู่ขณะนี้ แต่ผมเชื่อมั่นว่า เราจะสามารถบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของพวกเราได้ เราสามารถที่พัฒนานักเรียน ครูบุคลากรทางการศึกษา ผมยังเชื่อมั่นว่าท่านยังมีความมุ่งมั่นตั้งใจเสียสละทุ่มเท ในการที่จะพัฒนาลูกหลานนักเรียนของเราต่อไป ผม และทีมบริหาร ในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเป็นหนึ่งแรงใจในการ ให้กำลังใจกับท่านพี่น้องเพื่อนครูบุคลากรทางการศึกษา ในการก้าวข้าม ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ และ ในโอกาส ปีใหม่ ศักราชใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมและทีมงานบริหาร ขอส่งความปรารถนาดี มายังพี่น้องเพื่อนครู บุคลากรทางการศึกษาท่านผู้บริหารสถานศึกษาตลอดทั้งนักเรียนในสังกัดทุกคน ขออาราธนาอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ตลอดทั้งพระบารมีแห่งบูรพมหากษัตริย์ ทุกพระองค์ รวมทั้งพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลปัจจุบัน ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ท่านมีความสุขสมปรารถนา และขอมอบเป็นกำลังใจแด่พี่น้องเพื่อนครูบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ให้นักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง ของเราสามารถจัดการเรียนการสอนได้ ขอให้ท่านมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง เพื่อที่จะได้ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสรรสร้างคุณภาพผู้เรียน ให้เป็นนักเรียนที่ฉลาดรู้เป็น smart student เป็นคนดีมีปัญญามีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งนี้เพื่อสร้างให้ลูกๆนักเรียนของศรีสะเกษเขตสองเป็นบุคคลที่มีคุณภาพของประเทศชาติต่อไป ขอให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอให้ทุกท่านสุขกายสุขใจ โชคดีมีชัย
เงินทองหลั่งไหลโรคภัยไม่มี
คิดดีพูดดีทำดี ตลอดปีและตลอดไป Happy
Happy New Year
New Year
ชัยโยชัยโยชัยโยฉันร่วมชัยโ
กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ ขออวยพรปีใหม่ และสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
สิริมงคลอันประเสริฐจงปรากฏแก่ท่านและครอบครัว
สิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวง ความร่ำรวยและความสุข
ธุรกิจการเงินเจริญก้าวหน้า
มีความคล่องตัวในทุกๆเรื่องในปีใหม่นี้เถิด
เย้
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา
และกลุ่มกฎหมายและคดี
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินเต็มถุงมีทองเต็มถังมีความรักเป็นพลังคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา
ขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นโรคภัยโควิด สิบเก้า เว้น
ระยะห่างล้างมือสวมแมสอย่าประมาทกาดอย่าตก
สวัสดีค่ะ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่กลุ่มอำนวยการขออำนวยพรให้ท่านพร้อมครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยและก็ขอให้รวยรวยรวยตลอดทั้งปีนี้และปีหน้านะคะ L O V E Happy New Year เย้
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในนามกลุ่มบริหารงานบุคคล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน ตลอดจนครอบครัว มีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดโรค ปลอดภัย ห่างไกลโควิด คิดปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สมดังใจปรารถนา มีความมั่งคั่งร่ำรวย ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และตลอดไป Happy New Year เย้
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ กลุ่มส่งเสริมทางไกล ขออำนวยอวยชัยให้ทุกคนทุกท่าน จงมีแต่ความสุข ร่ำรวย คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ดำเนินชีวิตแบบ New Normal วิถีชีวิตใหม่ วิถีห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า Happy New Year สองพันยี่สิบสอง หันไปทางนู้น
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ กลุ่มนโยบายและแผนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษ เขตสองขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปค่ะ Happy New Year
สวัสดีปีขาน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สุขสำราญทั่วหน้า
ขอบุญหนุนนำ
อิ่มบุญอิ่มธรรม
สุขล้ำ
ร่มเย็น ให้มั่งมี
สีสุข มั่นคง มั่นคง เย้ ร่ำรวย
สุขภาพแข็งแรง ตลอดปีและตลอดไป
Happy New Year สองพันยี่สิบสอง
ชัยโยชัยโยชัยโยฉันร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
โปรดดลบันดาลให้ท่าน
และครอบครัว
ประสบแต่ความสุข
ความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย
และสัมฤทธิ์ผล
ในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ
สวัสดีปีใหม่ เฮ้
ชัยโยชัยโยชัยโยฉันร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยฉันร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้อง